ลงมาดิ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 สัตว์ควาย บนเนินเหรอมึงไอเด็กเหี้ยเล่นแต่เนินเหรอไอ้เพื่อนตายดูศพเพื่อนนี้ดูศพเพื่อนนี้เพื่อนตายเนี่ยฮัลโหล ควายควายกะเหี้ยมึงไอ้สัตว์เป็นเหี้ยมึงเป็นเหี้ยมึงเป็นเหี้ยมึงสัตว์ควายสัตว์ควายควาย
เพื่อนเราโดนอุ้มออกเพื่อนเราโดนอุ้มออก
ควายโง่โคตรกากไอ้น้องตายไอ้เหี้ย
วันเดียว yeah ใช้ชีวิต yeah I'm just staying fair กูบอกไปแล้ว
ควายควายเหี้ยควายมือสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยควายสัตว์ควายหายดิหายดิน้องหายดิหายโอ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ย หน้าหลังดิหน้าหลังดิหน้าหลังดิ โอ้ยเหี้ยไม่ฟังกูจะตีกูตายด้วย อะไรวะ เอาเลย
กูอยู่กับบ้าน Airbnb
ไม่รอไอ้เหี้ยรอไปเดี๋ยวเวลาหมดกูไม่ได้ห่ออีก
กูยังเป็นคนเดิมที่ไม่เคยโดนเมินเคยโดนมองข้ามมึงบอกกูไม่เอาไหนกูไล่มึงกลับไปทบทวนกูไม่ต้องการรับสายโทรศัพท์เพราะว่ามันรบกวนน้ำที่อยู่ในแก้ว
ผมเออเหรอวะผมเออวะ
ไอ้นี่ก้าเออกันมาจากไหนไปเรียกมาพบด้วย
กูอยากจะลบพวกมึงกลับไปทบทวนสิ่งที่มึงแคปในแรปกูว่าพวกมึง
เฮ้ยยังไม่ใครไปช่วยเพื่อนเหรอ
เฮ้ยผมเออผมเออผมเออพี่
ซ้ำเลยหลังบ้านมันหลังบ้านมันดันขึ้นมา
โอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโง่ มึงทำเหี้ยอะไรมึง
บนคอกูวีวีคริสตัลเคลียร์เพชรมึงโคตรมัวมึงบอกว่ามึงมีเงินไอ้ห่ามึงโคตรมั่ว
โทษคนอื่นไปโทษแต่พวกมึงเลือกที่จะไม่โทษตัวเองกูเคยพกปืนในกระเป๋าอีกข้างหนึ่งเงินสดในกางเกงและได้โปรดอย่ากวนตีนกูกูไม่ได้เป็นกันเอง
เฮ้ยกูเองน้อง
มึงดูเงินที่พวกกูเอามาละเลงกูไม่มีสมองไม่มีปัญญาที่จะหาแดกแต่ทำไมละเงินมันถึงอยู่คู่กูเหมือนกับฝาแฝดเดินมาโคตรจะนานแล้วกูกับเพื่อนรู้สึกมัน
กะโหลกไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้สัตว์
แม่มึงกลับไปหา
ควายโคตรฟรีไอ้น้องไอ้ควายไอ้น้องฟรีจัดอะอุ้ยอุ้ยข้างหลังพี่
มึงดาวแบดกูรู้ตั้งแต่แรกว่าเฮียเวลีบาแด
รอมีได้ปะรอมีได้ปะ
บอกพี่เจคือฟาวแท้ I got a play cool มันดูเหมือน
กะโหลกไอ้ควายน้องไอ้ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
และนี่คือเพลงคนสู้ชีวิตนี่แหละคือสาวแท้ทำไมพวกมึงไม่ออกมาเต้นซุ้มสัวฟาวแม่
Smoking on the loud man smoke a lot of pound man ตอนนี้
เกินไอ้เหี้ยกูอยู่เนินก็ไม่ตายอ่ะ
น้ำมันทางวันเหมือนกูทำงานธนาคาร man กูเห็นมึงพูดประจำมึงเคยสัมผัสมันหรือเปล่า man
กูยังคงอยู่ในแผน
ตายดิควายเหี้ย กะโหลกไอ้สัตว์มาสองล้านสองคนเร็ว
เส้น boy you know I fuck 'em กูไม่ได้พูด
ควายมึงไอ้สัตว์
The one who can stop 'em
Bitch you can't stop me
ควาย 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 ควาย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 
เห็นรถพี่ไหมเบนซ์อะเบนซ์สีน้ำเงิน
และมึงไม่เคยป้องกันตัวเอง
เอาไปเอามา เอ้ยเอาเพื่อนเราออกเอาเพื่อนเราออก
ตายควาย
เบนซ์แม่งสังเกตหน่อย สังเกตหน่อยสังเกตหน่อยปืนมัน
ปืนอยู่ตรงผม
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดน้องน้องตามมาเอาศพ
ควายมึงไอ้สัตว์ควายมึงไอ้โง่เหี้ย
ไม่ออกไปไม่ออกไปแล้วไม่ออกไป
ควายมึงไอ้ตายไอ้เหี้ย ควายตายเขาเยอะไอ้น้อง